เสียเลยขึ้นส่ง เพชรบูรณ์ได้แต้ม
วันนี้ไม่มีขาตั้งมาเหรอคะ พี่เพิ่งเอาออก
ตั้งบนหัวเพื่อนก็ได้นะเอา
2-6
พี่เพิ่งเอาออกจากรถไปปกติมันอยู่ในรถ
สวัสดีครับนัดชิงชนะเลิศกีฬาอาวุโสแห่งชาติคัดภาค 5 นะครับ
เพชรบูรณ์ได้แต้ม
เพชรบูรณ์กับเจ้าภาพพิจิตรครับเซตที่ 1
เปลี่ยนส่ง
เพชรบูรณ์ก็ทีมชาติล้วนนะครับ
ทีมชาติล้วน
แบ็คหลังนี่พี่ปุ๊ซ่านะครับปุ๊ซ่าเกรียงไกรมุทาลัยตัวโยนพี่โอ่งอิทธิพลคมชัยศักดิ์ครับตัวทำเชื้อสายเพชรบูรณ์
7-2 เพชรบูรณ์ได้แต้ม
โดยกำเนิด แล้วตัวทำหน้าขวานะครับ ป๋าเกียรติศักดิ์เศรษฐธรรมครับ ป๋าดำครับ คู่แฝดดำแดงนะครับดำแดงนรก
8-2
พี่ปูเสิร์ฟลูกนี้ไปที่หน้าขวาพิลิต
เพชรบูรณ์ได้แต้ม
โอ้โห
เป็นแต้มของเพชรบูรณ์
ไม่มีเลย
9-2
9-2 เพชรบูรณ์เสิร์ฟลูกที่2ครับพี่ปูครับ ล้นมาพี่โองชงจอด อ้าว
เพชรบูรณ์ได้แต้ม
มาเกียรติเกศักดิ์
เป็นส่ง
ซันแบ็กป้ายไปเป็นแต้มของเพชรบูรณ์ครับ สกอร์ที่ 10-2 ครับ
เต็มเลยนะ
2-10
สูสีสูสี
มาที่หน้าซ้ายพี่องค์ เล่นลูกสอง
พิจิตรได้แต้ม
เมื่อคืนนี้ก็ซ้อมกันหนักนะครับ คอแหบคอแห้งกันเลยทีเดียวเพชรบูรณ์
ซ้อมมันคอแห้ง
10
เกียรติยกมาพี่องค์ซันแบ็กข้ามไป เป็นแต้มของเพชรบูรณ์ครับตรงนี้ดูสังเกตการเล่นของ
เพชรบูรณ์ได้แต้ม
ลูกนี้แตกหลายลูกนะ
พี่ๆอดีตทีมชาตินะครับเขาไม่ว่าจะเป็นลูกเปิดลูกชง
เจ๊ไปจัดการนี้ เจ๊ ให้เจ๊จัดการ
ลูกทำนะครับ
31
จังหวะเขาจะเล่นกันง่ายๆนะครับเล่นกันง่ายๆเหมือนไม่มีอะไรเลย แต่นี่คือมาตรฐานการเล่นครับ นี่ขนาดเยอะกันแล้วนะครับ
เพชรบูรณ์ได้แต้ม เป็นส่ง
12
พิจิตรขอเวลานอก
พิจิตรขอเวลานอก
12-3
ทีนี้ก็เพชรบูรณ์ได้รับเกียรติจากพี่ๆนะครับ
เอางั้นเลยเหรอ
ทั้งสามท่านมาเล่นในนามของสวมสีเสื้อเพชรบูรณ์ครับในรุ่น56 ปีขึ้นไป
มาหน้าเลือกที่นั่งแล้วนั่งไม่ได้แล้วตูดร้อนขี้เกียจได้แต้มเยอะ
ฝั่งนี้ก็ พี่ๆทีมงานพี่นาฏแหละทีมงานนะครับ อาวุโสจังหวัด
กองเชียร์ค่ะ
เชียงใหม่เชียงใหม่
เชียร์สองทีมเลยค่ะ
เชียงใหม่ได้สบายเย็นตึ๊บไปแล้วครับรุ่น4ของเชียงใหม่ก็เป็นตัวแทนไปหนึ่งครับ เชียงใหม่พิษณุโลก ไปทีนี้เพชรบูรณ์รุ่นเล็กก็ตามสภาพความพร้อมนะครับ บรรยากาศโดยรอบของวิทยาลัยเทคนิค พิจิตรนะครับทีนี้เจ้าภาพ วันนี้เป็นคู่สุดท้ายแล้วนะครับคู่สุดท้ายแล้วก็จะ
หมดเวลานอกครับ
เสร็จสิ้นการคัดภาค6ของ
เดี๋ยวก็รับประกาศ
กีฬาตะกร้ออาวุโสครับ
ท้ายสุดท้ายค่ะ
ครั้งที่ 5นะครับ
ลงสนาม พิจิตรส่ง ต่อไปครับเพชรบูรณ์ส่ง
ที่บ้านพี่ใบประกาศเป็นเข่งแล้ว
พร้อม
ถ้าเป็นตังก็ เป็น
12-3
ยังไม่พิมพ์ชื่อไงก็ให้ไปก็ให้พิมพ์ชื่อเองเป็นเข่งแล้ว
เพชรบูรณ์ได้แต้ม
ไม่หนูสวอย่าว่ากันเล่นได้เล่นได้
13-3
13-3ที่ปูเสิร์ฟลูกที่2
พิจิตรได้แต้ม
เป็นแต้มของพิจิตรบ้างนะครับซันแบ็กลงมาตรงหน้าซ้ายไปปุนะครับ
กว่าจะได้แต่ละแต้มนี่หืดขึ้นคอเลย เฮ้ย เอาหน่อย
13-4
ต้องได้ยินเสียงเจ๊ยุงก่อน เอาลงเล็กโซ่โซ่ นั่นแน่
เพชรบูรณ์ได้แต้ม เป็นส่ง
ดูวิธีการขึ้นดูวิธีการ เล่นลูกครับ ไว้ขนาดนี้ยัง เข้าช่องในช่องขาได้สบายๆความคล่องตัวนะ
4-4
นี่เห็นไหม พี่โอ่งม้วนสวย
เพชรบูรณ์ได้แต้ม
เบอร์3เพชรบูรณ์ท่าสวยค่ะ
ขึ้นขวาหยอดซ้ายขึ้นซ้ายหยอดขวาลูกที่เด็ดของพี่โอ่งลูกสร้างชื่อเลยนะครับ
ชอบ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 แบบพี่อะไรนะ
นี่คู่หน้าย้อนดิดไปยุคนู้นเลยครับยุค
สายันนะเชียงใหม่
4-15
หมาเมืองลังชอบชอบ
เพชรบูรณ์ได้แต้ม
สืบมองเห็นเลยว่ามันมา
คู่หน้าในอดีตที่เราเคยดูสมัยเป็นจอขาวดำนู่นเลยครับ
ภาพ
4-16
แน่
เพชรบูรณ์ได้แต้ม
เขาเคลียร์เนาะ
เป็นส่ง
ใช่พี่ มันเขาสะกิดเอาอะนะ
17-4นะครับ4แต้มเกมกับ4แต้มพิจิตรนะครับ
เพชรบูรณ์เป็นตัวเลือกครับ
เพชรบูรณ์เปลี่ยนตัวผู้เล่นนะครับเอา
ให้ครูตี
พี่ปูกรีงไกลมุทาลัยออกไปพัก ให้ไปพักที่รีสอร์ทเลยนะครับไม่ต้องพัก
เอาพักยาวเลย
แล้วก็เปลี่ยนครูจิ๋วนะครับ แบ็คล่างเล็กของเราขึ้นมาครูตีสินทรัพย์นะครับ เบอร์5ลงมาแทน
พร้อมครับ
ตีขาโหดนะครับฉายาเขา
7-4 พิจิตรได้แต้ม
เป็นแต้มของพิจิตรบ้างนะครับตามมาที่5 17-5เพชรบูรณ์ส่งลูกที่2ครับ
17-5
พี่เบอร์6ชื่ออะไร
พิจิตรได้แต้ม
อ๋อ
บาดลงมาลงนี้ผ่านบล็อกของปาเกียรติลงมาเป็นแต้มของพิจิตร 17-6
17-6
เอาแค่มายืนเล่นเฉยๆหนู
พิจิตรได้แต้ม
10 แต้มถือว่า
เปลี่ยนส่ง
<laughs> นี่ พี่ที
เป็นอีกแต้มของพิจิตรไปเป็น7-17นะครับเพชรบูรณ์นำอยู่10ลูก
อันนี้เพจอะไรนะเพจอะไรนะดาบติ๊ก
นะครับ
เพจอะไรคะที่ถ่ายทอดอยู่
7-17
นี่กล้องส่วนตัวครับกล้องตัวนี้
ไม่หมายถึงเพจชื่อเพจอ๋ออันนี้ถ่ายส่วนตัวเหรอคะอ๋อพี่นึกว่าถ่ายผ่านเพจ
ครับ
เพชรบูรณ์ได้แต้ม
อ้าวมันนี่มันกล้องประวัตินี่หว่า ของประวัติครับประวัติ
ประวัตินี่ก็ต้องเป็นเพจใช่ไหมคะ
ธวัชช่วยทองธวัชช่วย
อ๋อธวัชช่วยทอง พี่นึกว่าเป็น
78
ชื่อเพจ
7-18พิจิตรเสริม ปาเกียรติชงไปห่างเน็ตไปนิด
เพชรบูรณ์ได้แต้ม หนึ่งลูกครับพิจิตร
สารวัต
มันยังดิ้นได้เนอะ
รบอก เคลียร์ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก
สำหรับสถานที่เราใช้ในการแข่งขันวันนี้ก็เป็น
79
วิทยาลัยเทคนิคจังหวัดพิจิตรนะครับ สนาม
เพชรบูรณ์ได้แต้มเป็นส่ง
ตกไปไหนอะ
อีกแต้มในเกม
แต้มในเกมครับ 27ตีเสิร์ฟลูกนี้
27
ไปที่พิลิต โอ้โหซันแบ็ก
ดี
ลูกนี้สวย
พิจิตรได้แต้ม
เป็นแต้มของพิจิตรนะครับ
แต้มเดียวเกม เพชรบูรณ์เป็นฝ่ายเสิร์ฟ
28
แต่ติดตาข่าย
แต้ม
เป็นแต้มของเพชรบูรณ์ 21
26-8เกมครับลงสนาม เปลี่ยนแดนครับ
เกมนะครับเปลี่ยนแดน ทีมงานนักตะกร้ออาวุโสเพชรบูรณ์ก็ขอบคุณกกท.จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับที่ บริหารจัดการในส่วนของการส่งนักกีฬาในการดูแลนักกีฬาผ่าน ทางชมรมตะกร้ออาวุโสเพชรบูรณ์มาแล้วก็เมื่อ
เซตที่หนึ่งครับเพชรบูรณ์ชนะ 21-8 นักกีฬาพัก
วันที่19นะครับ17นะครับท่าน นายกสมาคมกีฬาจังหวัดเพชรบูรณ์ก็ได้เข้ามาเยี่ยม ชมการแข่งขันแล้วก็ให้กำลังใจทีมชมรมตะกร้อเพชรบูรณ์ด้วยนะครับขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะครับ แต่ถ้าเป็นไม่ได้ก็ อยากให้มันสมบูรณ์มากกว่านี้นะครับในส่วนของ การส่งนักกีฬาการเข้าร่วมการแข่งขันนักกีฬาส่วนใหญ่พร้อมจะสร้างชื่อให้จังหวัดของเราอยู่แล้วนะครับทุกท่านครับผมว่าเต็มที่อยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นประเภทกีฬาเดี่ยวกีฬาประเภททีม
ใช่ มันสะท้อน นี่ ลุงฤทธิ์เมื่อ
ทุกคนมีความตั้งใจทำชื่อเสียงกับจังหวัดนะครับ
กี้เจ๊ยงบอกเดี๋ยวโดน
ขอบคุณถ้ามีผู้ใหญ่ดูแลผู้ใหญ่
กลับบ้านไปเดี๋ยวโดน
งานการก็ไม่ได้ทำแต่ทำไม
ที่
เออ
เสียเรื่อยก็ไม่รู้
สนับสนุนก็ทำให้นักกีฬามีกำลังใจใน
น่าเห็นไหม ฮะ
งานบ้านก็ไม่ได้เรื่อง
การสู้เพื่อจังหวัดนะครับ
เหรอ เขายิ่งโทษว่างานบ้านอยู่เนี่ย
อุ้ย นี่ผู้เล่นพิจิตรครับพิริศแผ่นไม้นะครับสำลิดครับ ผู้เล่นของพิจิตรครับ
เป็นการกระเช้าเย้าแย่กัน
เป็นไง เมื่อวานนี้พิจิตรโกงความตายมานะครับ ถูกนำไปสกอร์4-4สามารถกลับมาชนะพี่ก็มาชิงเพชรบูรณ์ได้ครับ นี่ทีมงานน่านครับแพร่นะครับ พี่หมงนะครับจำได้ครับ ทีมงานของแพร่นะครับ อันนี้ฝั่งเพชรบูรณ์บ้าง ผู้จัดการปือสุภมิตรเพชรนิดนะครับ ที่เห็นแต่หัวเนี่ยพอจะจำกันได้ไหมครับจ้าเอหันหน้ามาหน่อยครับพี่ครับหยิงเหลือเกินพี่ครับ พี่ปุ๊เก่งไกลไปอะไร
หมายครับ
ปุ๊ซ่านะปุ๊ซ่าเก่งไกลไปอะไร
ที่สองเพชรบูรณ์ส่งได้ลงสนาม
น้องเตอร์นะครับปีเตอร์นะ เรือนจำเพชรบูรณ์และผู้จัดการทีม อะไรนะคุณเป็นอะไรนะยศคุณขึ้นทุกวันเลยนะ
เสิร์ฟ 0-0
สมศักดิ์นะครับหรือ น้องแดงของเราครับ เซตที่2เริ่มครับเพชรบูรณ์ส่ง
พิจิตรได้แต้ม0-1เพชรบูรณ์ได้แต้ม1 เท่า
ขอบคุณพี่ๆขอบคุณหลายๆคนที่เข้ามาให้กำลังใจเพชรบูรณ์เราด้วยนะครับ
เพชรบูรณ์ได้แต้ม เป็นเสิร์ฟ
คู่ชิงชนะเลิศนะครับระหว่างพิจิตรกับเพชรบูรณ์ครับอาวุโสรุ่น56ปีขึ้นไปนะครับ
1-2 เพชรบูรณ์ได้แต้ม1-3
แต่อยู่ที่1-3นะครับ
พิจิตรได้แต้ม2-3เพชรบูรณ์ได้แต้ม เป็นส่ง
แต้มอยู่ที่ 4-2
4-2 พิจิตรได้แต้ม
นี่ไม่เข้าใจระหว่าง แบ็กกับ ตัวชงนะครับพี่เกียรติกับพี่ตีนะครับ
4-3 ดีเพชรบูรณ์ได้แต้ม
ตีเสิร์ฟไปช่องซ้ายนะครับเป็นแต้มของเพชรบูรณ์
5-3พิจิตรได้แต้ม เป็นส่ง4-5
เสิร์ฟดีครับลูกนี้จี้ไปที่หน้าขวาของป๋าเกียรตินะครับลูกสลับออกด้าน
พิจิตรได้แต้ม
เป็นคะแนนของ ทางพิจิตร เซตนี้เริ่มเถียงนะครับพิจิตรเริ่มเถียง5 เท่าครับ
5 เท่า
ตียกเปิดไปพี่โอตียกเปิดไปพี่องใส่เต็มข้อ
เพชรบูรณ์ได้แต้ม
เป็นแต้มของเพชรบูรณ์ครับ ร่างกายดีมากนะสภาพร่างกายพี่องกับป๋าเกียรตินะครับ พี่ปูด้วยอีกคน
5-6
จะ60กันอยู่แล้วยังฟิตเพี้ยนะครับ
เพชรบูรณ์ได้แต้มเป็นส่ง
เพชรบูรณ์เริ่มฉีกไปเป็น 7-5 นะครับเป็นเสิร์ฟลูกที่3ของพี่ตีนะครับตีสินทรัพย์
7-5 พิจิตรได้แต้ม
ทีนี้พี่จิตรก็ส่งครบทุกรุ่นนะครับมีแต่ว่ารุ่นเล็กเล็กรุ่นกลางก็ตกรอบไปแล้วเหมือนกันนะครับ
7-6
เมื่อวานก็ คู่ที่ชิงที่เรากำลังดูนี่ก็พิจิตรพลิกนรกนะครับจากโดนนำ10เท่าไหร่นะ13-7นะครับพลิกกลับมาชนะ 21-20นะครับแล้วเข้ามาชิงกับเรานะครับ
เพชรบูรณ์ได้แต้ม 8-6 ดี
โอ้
เพชรบูรณ์ได้แต้ม
เกียรติบล็อกเลยเป็นคะแนนของเพชรบูรณ์อีกแต้มนะครับ
เป็นส่ง 6-9
จริงๆต้องไปอยู่มุมแต่ขี้เกียจเดินครับ
พิจิตรได้แต้ม
ตายแล้วโลกนี้ โอ้โหมองออกนะครับ เล่นไปหัวเราะไป
7-9 เสียอย่าเพิ่งส่ง เพชรบูรณ์ได้แต้ม7-10
70ตัวเพชรบูรณ์นำ โอ้ยชงลูกนี้ครับ
พิจิตรได้แต้ม เป็นส่ง เพชรบูรณ์เป็นผู้เล่นครับ
พี่ปุ๊เริ่มหงุดหงิดเลยพี่ปุ๊เริ่มหงุดหงิด เปลี่ยนตัวพี่ปุ๊กลับลงนะครับกลับลงกลับไปสนามเปลี่ยนเอาคุเตออกมาแล้ว
พร้อม
ดูตำนานปุ๊ซ่าเสิร์ฟครับเสิร์ฟซ้ายนะครับพี่ปุ๊ครับ
10-8 พิจิตรได้แต้ม
เสิร์ฟลูกแรกเสียครับ
10-9พิจิตรได้แต้ม
เป็นแต้มของพิจิตรครับพิจิตรเริ่มเถียงนะครับเริ่มเถียง
นี่พิจิตรเถียงมาแล้วครับเถียงมาแล้วครับ
แต้มอยู่ที่10เท่าพี่ปูส่งลูกที่3ครับเกรียงไกรมุทาลัยนะครับ
10 เท่า
แบ็คเพชรบูรณ์ครับ บล็อกดีนะครับลูกนี้เ
เพชรบูรณ์ได้แต้ม เป็นส่ง
ป็นแต้มของเพชรบูรณ์บ้างนะครับรับ3ลูกนะครับ
10-11เพชรบูรณ์ได้แต้ม
ฟิลิสสำเร็จอินแก้วนะครับ
พิจิตร
<laughs> หรือปาริสของพวกเรานะครับ ที่วิจิตรมง แต่เป็นคะแนนเพิ่มไปเพชรบูรณ์อีกแต้มนึง
10-12เพชรบูรณ์ได้แต้ม
เซตนี้มึงเห็นพี่โอ่งเตะเต็มๆ2ลูกนี่แหละ <laughs> เซตแล้วเตะลูกเดียว
พร้อมครับ
ทีมงานเพชรบูรณ์ก็ต้องขอขอบพระคุณ
10-13
ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสายคำโฮนะครับที่เอื้อเฟื้อเรื่องสถานที่พักสถานที่เก็บตัวพวกเราในระหว่าง เดินทางมาทำการแข่งขัน บึงสีไฟเกมในครั้งนี้นะครับ
เพชรบู ได้แต้ม เป็นส่ง
ขอบคุณท่าน รองผู้จัดการธกสรองผู้จัดการเขตธกสนะครับ ที่มาดูแลทีม นักกีฬาเพชรบูรณ์อย่างดีนะครับต้อนรับนักกีฬาอย่างดีแล้วให้ความอนุเคราะห์ในเรื่อง
14-10
ลูกนี้เสียบ ชงปาเกตซันแบ็กเลยเป็นแต้มของเพชรบูรณ์ฉีกไปที่
เพชรบูรณ์ได้แต้ม
15-10 นะครับ กีฬาอาวุโสก็ดีจากดีอย่างหนึ่งคือส่วนใหญ่ผู้เล่นก็
พิจิตรเป็นตัวผู้เล่นครับเชิญได้เลยครับ
มีพี่น้องมีเพื่อนฝูงเนี่ยที่อยู่ในจังหวัดต่างๆที่เราเดินสายทำการแข่งขันนะครับ มีอะไรก็พึ่งพาช่วยเหลือพึ่งพากันนะครับ กีฬาสร้างมิตรภาพสร้างเพื่อนพี่น้องนะครับ พิจิตรขอเป็นตัวเอาแบ็ค
พร้อมครับ
ตัวลงมานะครับ แต้มที่ 15-10 ครับพี่ปูเสิร์ฟ
15-10
ลูกแรกเป็นไง
พิจิตรได้แต้ม
ตามเก็บลูกนี้ ขออนุญาตเป็นมุมนะครับ ภาครับ เปลี่ยนมุมมั่งครับ
15-11เพชรบูรณ์ได้แต้ม
เสิร์ฟจี้ไปที่หน้าของ
เปลี่ยนส่ง
พิลิตนะครับ เป็นคะแนนของเพชรบูรณ์อีกแต้มนึง
11-16เพชรบูรณ์ได้แต้ม11-17
ยกลูกนี้พี่องเล่น
เพชรบูรณ์ได้แต้มเพชรบูรณ์เป็นตัวผู้เล่น
เปลี่ยนตัวให้เขาพี่ตีลงไปเสิร์ฟนะครับ
ออก11-18พิจิตรได้แต้ม เปลี่ยนส่ง
อย่างที่18-12นะครับพี่ตีเสิร์ฟลูกที่2ครับ
18-12 พิจิตรได้แต้ม
คู่ชิงชนะเลิศนะครับคู่นี้ ก็จริงๆก็ที่1ที่2ได้สิทธิ์ไปแข่งระดับประเทศต่อนะครับ
18-13
รุ่นไม่เกินรุ่นตั้งแต่56ปีขึ้นไป
พิจิตรได้แต้ม 18-14เพชรบูรณ์ได้แต้ม เปลี่ยนส่ง
19-14นะครับเพชรบูรณ์ขออีก2แต้มก็จะเป็น แชมป์รุ่นนี้นะครับแล้วก็เป็นตัวแทนไปแข่งระดับประเทศแน่นอนนะครับ
14-19พิจิตรได้แต้ม15-19เพชรบูรณ์ได้แต้ม
ตรงเทคตัวเตะเป็นตรงนี้เป็นแต้มของเพชรบูรณ์ แก้มในเกมนะครับ20-10
อีกแต้มเดียวเกม 15-20
โอ้โหพี่โอ๋ยอด
เพชรบูรณ์ได้แต้ม 21-15 เกมครับเกมที่ 2 ครับผู้สัญญาณที่สองสนามครับ
ปิดเกมไปด้วยชัยชนะของเพชรบูรณ์เด็ดขาดมาก 21-15 นะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับของเพชรบูรณ์ที่ส่ง มาพลังเชียร์ ทีมตะกร้ออาวุโสเพชรบูรณ์นะครับ เราได้ไปเป็นตัวแทนของจังหวัดเข้าแข่งในระดับประเทศ 1รุ่นคือรุ่น 56 ปีขึ้นไปนะครับ
เซตที่ 2จังหวัดเพชรบูรณ์ชนะ 21-15 คู่ผลการแข่งขัน ในคู่ชิงชนะเลิศ
อีก 2รุ่นเรามาพลาดกันเองครับ
จังหวัดเพชรบูรณ์ชนะ 2-0 เซตผมผลัดมือครับ
จบสิ้นภารกิจในการคัดภาคในครั้งที่5ของ ทีมตะกร้ออาวุโสเพชรบูรณ์นะครับด้วยความสำเร็จของ เราในรุ่น56ปีขึ้นไปนะครับ ทีมงานครับผู้หมวด ร้อยโทธวัชช่วยทองนะผู้จัดการทีมใหญ่ผู้สอนนะครับ พี่นายและจ่านายวรปรัชญาโสมานะครับน้องแดงนะครับสำหรับทีมงานครับ